ครับ ผมบ่าวเฒ่าขาเลาะครับ มื้อนี้เลาะมาอำเภอมัญจาคีรี จังหวัดขอนแก่น มาเที่ยววัดอุดมคงคาคีรีเขตครับ ซึ่งเป็นวัดหลวงปู่ผาง จิตตคุตโตครับ มื้อนี้มา สิพามาเบิ่งเจดีย์งามเพิ่นครับ พาเที่ยวภายในวัด เดี๋ยวไปกราบพระเจดีย์แป๊บหนึ่งครับ ครับ อันนี้เป็นบริเวณรอบนอกของเจดีย์ครับ จะอยู่ทางเข้าวัดนะครับ เป็นลานวัดอยู่ด้านนอก ที่ภูผาแดง อำเภอมัญจาคีรี จังหวัดขอนแก่น เป็นวัดหลวงปู่ผาง จิตตคุตโต แต่ท่านก็ไปนิพพานแล้ว หรือว่ามรณภาพไปแล้ว ก็เหลือไว้แต่ความทรงจำของลูกหลานศิษยานุศิษย์ที่เคยมาบำเพ็ญภาวนา และศรัทธาญาติโยม สมัยแต่ก่อนนั้นตั้งหลวงปู่ผางอยู่ ศรัทธาญาติโยมก็มาเยอะครับ ศิษยานุศิษย์พุทธมามกะก็มากราบคารวะท่าน เป็นเกจิ ท่านพระอาจารย์ ที่มีลูกศิษย์ลูกหาชื่อเสียงโด่งดังมากในพระพุทธศาสนาครับ เดี๋ยวจะพาไปเยี่ยมชมเที่ยวในเจดีย์ของท่านนะครับ เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์และสงบด้วย อันนี้เป็นหอระฆังครับ ที่ลานพระเจดีย์ ก็มีรูปช้าง สมัยแต่ก่อนเนี่ยเพิ่นไม่ว่ามีช้างมีเสือนะครับ ดงช้างดงเสือ ที่ภูผาแดง หรือว่าวัดอุดมคงคาคีรีเขต เพิ่นก็เลยเฮ็ดประวัติไว้นะครับ สมัยแต่ก่อนเพิ่นออกธุดงค์มาเนี่ย เพิ่นว่าเพิ่นมาอยู่กับช้างและกับเสือนะครับ เพิ่นก็เลยเฮ็ดอนุสรณ์ไว้ มีหยังแน่นะครับ สัตว์สาวาสิ่งต่างๆ เลยเฮ็ดเป็นอนุสรณ์ไว้อยู่ด้านนอกเจดีย์ เป็นพระกรรมฐานที่อยู่กับสัตว์ป่า มีช้างเสือหลายๆ หลายๆ ชนิดนะครับ เพิ่นว่ามีงูใหญ่หลายอย่างหลายแนว เพิ่นเคยเล่าประวัติให้ฟังโดยย่อ งูเคยมากินเพิ่นนะครับ อยู่ในหุบน้ำภูเขาด้านในวัดครับ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งนะครับ แต่ตอนนี้เยี่ยมชมเจดีย์ซะก่อนครับ จะพาไปดูด้านในของท่าน เจดีย์ใหญ่ สวยงามมากนะครับ นี่จะเป็นทางเข้าเจดีย์ในถ้ำ เป็นเจดีย์นะครับ ก็ขอกราบคารวะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวง ขออนุญาตถ่ายทำท่านรูปหลวงปู่ผาง จิตตคุตโตครับ ได้แล้ว เข้าไปกราบเพิ่นแป๊บนึง เจ้านี่เป็นรูปจำลองของขี้ผึ้ง ขออนุญาตถ่ายทำเด้อหลวงปู่ คารวะด้วย อันนี้ก็เป็นอัฐิครับ ต้องเก็บอัฐิของท่านนะครับ ก็มี อัฐิของท่านคงใสแล้วนะครับ เป็นแก้วไปแล้ว เดี๋ยวจะพามาดูอัฐบริขารของท่านพระธุดงค์ จะมีบาตรมีกลด อันนี้เป็นเครื่องอัฐบริขารพระธุดงค์ครับ สายพระกรรมฐาน แต่บ่มีหยังหลายของเพิ่น อัฐของเพิ่นก็มีบาตรมีกลด มีผ้าจีวร อันนี้เป็นเครื่องกรองน้ำครับ เวลาออกธุดงค์ก็กรองน้ำครับ ย้านมดย้านแมงย้านสัตว์สาวาสิ่งลงมานะครับ ท่านเป็นพระที่รักษาวินัยละเอียดมากนะครับ เป็นพระธุดงค์ สายหลวงปู่มั่นหลวงปู่ฝั้น มาตั้งแต่โบราณพุทธกาลแล้วล่ะ ท่านก็สืบเครื่องอัฐบริขารไว้ ไม่มีอะไรมากมายครับ เป็นสมถะ มีบาตรแค่กลด พอบิณฑบาตได้ฉันไปวันๆ บำเพ็ญภาวนา เพื่อจะแสวงหาความพ้นทุกข์ประมาณนั้นครับ ท่านเคยเล่าให้ฟัง เล่าให้ลูกศิษย์ลูกหา เราบวชมาละกิเลส เราไม่ได้มาสะสมกิเลสนะครับ เพื่อจะแสวงหาความพ้นทุกข์ เอาแค่บาตรกับกลดแค่นั้นนะครับ แล้วก็จะพาเยี่ยมชมด้านนอกอีกรอบหนึ่ง ชั้นบนจะมีสารีริกธาตุ สายครูบาอาจารย์หลายๆ องค์ครับ จะมาสะสมไว้อยู่ตรงนี้ เป็นที่ระลึกเป็นอนุสรณ์ของพระเจดีย์ ได้ศิษยานุศิษย์ศรัทธาญาติโยมก็ได้มากราบไหว้สักการะบูชา สิพาชมวิวด้านนอก เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งด้านในอีกแป๊บหนึ่งครับ ตอนนี้พาเที่ยวอยู่ด้านนอกก่อนครับ ทางลานเจดีย์ก่อน นะครับ เบิ่งอีกรอบหนึ่งครับ บุญหลายจั่งพ้อ บุญหน่อยบ่เห็นเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ ท่านที่ไม่เคยเห็นก็ บ่าวเฒ่าไทยพาเลาะเบิ่งครับ แต่ทำให้พี่น้องเบิ่งเด้อนะครับ อย่าลืมช่องติดตามบ่าวเฒ่าขาเลาะนะครับ เลาะไปไสเห็นอันใดดีๆ นะครับ สาระดีๆ ก็ถ่ายทำรายการให้พี่น้องเบิ่งครับ เดี๋ยวสิพาเข้าไปเลาะเบิ่งทางในอีกรอบหนึ่งครับ ครับ ติดตามไปครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งหม่องวางสรีระสังขารเพิ่นนะครับ แต่ภาษานี่ก็ว่าหม่องเผาศพเพิ่นนะครับ ภาษาบ้านนอกโบราณว่า แต่ภาษาธรรมก็ว่า ที่ปลงสรีระสังขาร เดี๋ยวจะพาไปดูครับ ตามไปครับ ครับ ตรงนี้จะเป็นที่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์อีกแห่งหนึ่ง ที่วางสรีระสังขารอันสุดท้ายจะอยู่ตรงนี้นะครับ ท่านก็ทำเป็นอนุสรณ์ไว้ ให้ศรัทธาญาติโยมและศิษยานุศิษย์มากราบไหว้นะครับ เดี๋ยวตามไปดูนะครับ ก็มีศรัทธาญาติโยมก็ทยอยมากราบคารวะท่าน นี่คงจะเป็นสถานที่สงบด้วยนะครับ ครับ จะไปกราบคารวะสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของท่านด้วย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ ครับ วันนี้มากับหลานกับยูฟ้า พายูฟ้า พาหลานมากราบคารวะสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ อันนี้เป็นที่สถานที่วางสรีระสังขารของท่าน ก็มีรูปจำลองไว้ให้ญาติพี่น้องศรัทธาญาติโยมศิษยานุศิษย์ได้มากราบไหว้ระลึกถึงพุทธคุณธรรมคุณของท่านนะครับ เดี๋ยวจะพาเข้าไปเที่ยวด้านใน อยู่ทางในเพิ่นก็สิพามีจระเข้ มีแขนะครับ แขบารมี พอท่านมรณะไปแล้วอีกไม่นาน จระเข้บารมีของท่านก็ตายไปด้วยนะครับ เหลือแต่ซาก เดี๋ยวจะพาไปดูครับ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งหม่องงูกินเพิ่นนะครับ งูใหญ่กินเพิ่นมาตั้งแต่อยู่ที่แรก เพิ่นเคยเล่าสู่ฟังว่ามีงูใหญ่มากินนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ ตอนนี้จะขึ้นไปด้านบนภูเขาครับ จะไปดูสถานที่ท่านบำเพ็ญภาวนา ที่มีงูใหญ่มากินท่านตั้งแต่สมัยท่านบำเพ็ญภาวนาเข้ามาครั้งแรก ท่านก็มาอยู่กับช้างเสือสัตว์ป่าและนานาชนิดนะครับ ท่านก็เมตตาได้หมดนะครับ แต่ท่านเคยเล่าให้ฟังว่ามีงูใหญ่ขึ้นมากินท่านเป็นยังไง เดี๋ยวจะพาไปดูครับ ตามไปดูครับ ครับ ตอนนี้เข้ามาถึงบริเวณวัดแล้ว ที่ภูเขาครับ ภูผาแดง ท่านมาอยู่ครั้งแรก จะอยู่กับดงภูเขาใหญ่ จะมีบ่อน้ำที่อาศัย <coughs> มีช้างเสือ ตอนกลางคืนก็ลงมาหาท่านเยอะแยะ ท่านเคยเล่าให้ฟัง อันนี้เป็นกู่แก้วนะครับ เพิ่นมาสร้างให้อยู่ พอสร้างแล้ว เพิ่นอยู่ฉลองให้จักพักหนึ่ง เพิ่นก็ออกไปอยู่ฮ่มไม้คือเก่าครับ ครับ เดี๋ยวจะพาเข้าไปเบิ่งกู่แก้วครับ เป็นหยังจึงตั้งชื่อว่าคือกู่แก้ว เพิ่นมานั่งบำเพ็ญภาวนาอยู่ในนี่ มีเทพเทวดาเอาลูกแก้วมาให้เพิ่นนะครับ ประมาณนั้น เพิ่นเคยเล่าสู่ฟัง เพิ่นเลยตั้งชื่อว่ากู่แก้วครับ เพิ่นมาได้นิมิต เพิ่นว่าเทวดาเอามาให้เป็นลูกแก้วนะครับ เพิ่นเลยตั้งชื่อว่ากู่แก้ว แต่ลูกแก้วหรือว่าเพชรนิลจินดาลูกนั้น เพิ่นเอาไว้เป็นที่ระลึกอยู่เทิงเจดีย์ครับ แต่ท่านจะสร้างเจดีย์ ท่านก็นั่งระลึกอธิษฐาน ไม่รู้จะเอาอะไรเป็นที่ระลึกเจดีย์นะครับ ท่านก็มานั่งภาวนาบำเพ็ญอยู่ตรงนี้ เข้าๆ แล้วก็เทพเทวดาหรือนั่นนะครับ ก็เอาลูกแก้ว หรือเพชรนิลจินดา เพชรนิลจินดาประมาณนั้นครับ สมัยแต่ก่อนถึง 15 วันนะครับ จะมีแสงขึ้นยอดฟ้าที่ภูเขา คงจะเป็นลูกแก้ว หรือลูก เพิ่นบอกว่าเพชรนิลจินดา เพิ่นเทพเทวดาเอามาให้ เอาไว้ให้ถ้าใส่เจดีย์ประมาณนั้นครับ แต่ตอนนี้คงเหลือตั้งแต่ประวัติของท่าน ที่เล่าให้ฟังและจำลองไว้ให้ญาติพี่น้องศรัทธาญาติโยมศิษยานุศิษย์ได้ดู ได้มากราบมาไหว้สักการะ ตั้งแต่สมัยนั้นนะครับ ใน พ.ศ. 19 อายุ 19 ปี บ่าวเฒ่าเคยมาบวชเป็นเณรนะครับ ก็ติดตามพระอาจารย์ทองหวนอุทโย ในช่วงนั้นพระอาจารย์ทองหวนอุทโย พระอาจารย์สมบูรณ์ และหลวงปู่บุญมานะครับ หลายๆ ครูบาอาจารย์มาอยู่ด้วยครับ บ่าวเฒ่าจื่อได้นะครับ เคยมาเป็นลูกศิษย์เพิ่น มาบวชบำเพ็ญภาวนา ล้างตีนล้างเท้าให้เพิ่นอยู่ตั้งแต่ พ.ศ. 19 นะครับ บ่าวเฒ่ามาอยู่นี่ประมาณ 10 ปีครับ ได้ศึกษาธรรมะ เพิ่นเคยเล่าสู่ฟังโดยย่อๆ นะครับ ถ้าจะเล่าประวัติของท่านเนี่ย บ่าวเฒ่านี่คงจะเล่าไม่จบนะครับ เยอะแยะครับ ครับ แต่สิพาไปเบิ่งหม่องงูใหญ่ออกมากินเพิ่น เพิ่นเคยเล่าสู่ฟังแต่สมัยเป็นเณรครับ เดี๋ยวติดตามไปดูครับ ครับ แต่ก่อนจะมีในหุบเขามีน้ำออกอยู่นี่ครับ พวกช้างเสือต่างๆ ก็มาอาศัยน้ำแหล่งนี้นะครับ พวกช้างเสือป่าจะมาอาศัยแหล่งน้ำแหล่งนี้ ท่านหลวงปู่ก็มาอาศัยน้ำแหล่งนี้กับพวกช้างเสือสัตว์ป่านานาชนิดก็มาอยู่กับท่านนี่แหละครับ เดี๋ยวจะพาไปดูตรงที่งูใหญ่กินท่านนะครับ อันนี้คงเป็นโบสถ์เก่า ที่ท่านมาอยู่ใหม่ๆ ก็มีศรัทธาญาติโยมมาสร้างให้ ที่ใกล้ๆ รูน้ำแล้วก็หม่องงูใหญ่กินเพิ่นครับ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งครับ เดี๋ยวจะพาไปดู เดี๋ยวจะเล่าประวัติโดยย่อให้ฟัง นี่แหละครับ ท่านเคยเล่าให้ฟังตั้งแต่สมัยบ่าวเฒ่ามาเป็นเณรอุปัฏฐากท่าน ท่านบอกว่าเคยมีงูใหญ่ ท่านมาอยู่ใหม่ๆ ก็มีงูใหญ่ตัวนี้นะครับ ท่านนั่งบำเพ็ญภาวนาอยู่องค์เดียว ก็มีงูใหญ่ตัวนี้มากินท่าน ท่านก็เลยบอกว่า ถ้าเป็นกรรมเป็นเวรซึ่งกันและกัน ตั้งแต่ไหนแต่ภพแต่ชาติใด ก็ขอให้รีบกินรีบกลืนให้หมด เดี๋ยวคนจะไม่เห็น ท่านบอกงูให้กลืนกิน ท่านก็ทอบขาให้กิน แต่ปรากฏว่างูตัวนี้กินท่านไปเหลือแต่คอ ท่านก็บอกว่ารีบกลืนรีบกลืน เดี๋ยวคนจะมาเห็น ถ้ามีกรรมมีเวรซึ่งกันและกันแล้วก็รีบกินนะครับ ท่านก็บอกงูให้กลืนกิน ท่านก็วางความตายไว้แล้ว ถ้าเป็นกรรมเป็นเวรซึ่งกันและกันก็รีบกินเด้อ เดี๋ยวคนแจ้งมาคนจะมาเห็น แต่ปรากฏว่างูตัวนี้ครับ ท่านก็นั่งหลับตา ปลงสังขารให้งูตัวนี้กิน ปรากฏว่าพอลืมตาอีกขึ้นมามันก็สว่างพอดี ทำไมไม่กิน ถ้าไม่กินจะไปบิณฑบาตแล้วนะ ก็บอกงูตัวนี้ งูก็คายออกครับ ก็คายท่านออก ท่านก็ได้นิมิตสติอีกอันหนึ่งว่า คงจะไม่หมดกรรมหมด คงจะไม่มีกรรมมีเวรซึ่งกันและกันแล้วเนาะ อาจจะออกบิณฑบาตแล้ว ท่านก็บอกงูตัวนี้แล้วครับ แต่ตอนนี้นะครับ คงเหลือตั้งแต่ประวัติของท่านทำจำลองไว้ให้ลูกศิษย์ลูกหาศรัทธาญาติโยมได้รู้กันว่านี่แหละท่านก็เลยระลึกได้ว่าท่านคงจะเป็นบรรลุอะไรของท่านสักอย่าง แต่ท่านพูดเป็นนัยๆ บอกว่าก็หมดแล้วล่ะ วางความตายให้งูกินไปหมดแล้ว แต่งูก็ไม่กินนะครับ คงจะเป็นงูบารมีของท่าน ท่านคงจะหมดอะไร ท่านก็บอกว่าท่านก็หมดไปตั้งแต่งูกินนั้นแล้วล่ะ ท่านเคยเล่าให้ฟังนะครับ มีบางท่านบางคนก็ว่างูเคยกินหลวงปู่นะครับ เพิ่นเคยเล่าประวัติว่าแต่เลี้ยงงูกิน แต่ท่านมาหมดอาสวักขัยหรือว่าหมดทั้งปวงแล้ว ละวางความตายให้แล้ว ให้งูตัวนี้แหละครับ ไปอีกขั้นหนึ่งประมาณนั้นครับ พี่น้องบางท่านบางคนก็ยินแต่ว่าเพิ่นเล่านิทานโดยย่อสู่ฟังนะครับ จะเป็นถ้ำนะครับ เป็นถ้ำขึ้นมา ท่านก็มานั่งให้งูกินอยู่ตรงนี้แหละครับ แต่งูก็ไม่กิน คงจะไม่มีเวรมีกรรมซึ่งกันและกันแล้วล่ะ ประมาณนั้น ท่านก็บำเพ็ญภาวนาเมตตาญาติโยมต่อไปครับ เดี๋ยวจะพาไปดูจระเข้คู่บารมีแต่ท่านมาอยู่ใหม่ๆ ท่านเล่าให้ฟัง แต่วันนี้เวลาน้อย จะเอาโดยย่อให้พี่น้องฟังครับ ครับ เดี๋ยวจะพาไปดูหนองจระเข้ครับ เขียเคยมาอยู่นำเพิ่นแต่น้อยๆ ครับ นี่ศาลาหลังเก่า จะอยู่ริมน้ำ จะมีฝายครับ มีแขมาเพิ่งพาอาศัยเพิ่นนะครับ มาอาศัยกินข้าวบาตรนำเพิ่นนะครับ พอท่านไปมรณะแล้ว ไอ้จระเข้ก็ ไปเหมือนกันครับ ก็คงจะเหลือไว้แต่ซากศพของไอ้เจ้าบอด แต่ก่อนศรัทธาญาติโยมก็มาเยอะครับ ญาติโยมศิษยานุศิษย์ก็หลั่งไหลมากราบคารวะท่าน เดี๋ยวจะพาไปดูไอ้ซากศพไอ้จระเข้ คู่บารมีของท่าน ท่านบอกว่าคู่บารมีข่อยเด้อ แต่ไม่แต่ก่อนท่านมาอดข้าวอดน้ำ ก็มีจระเข้นี่แหละ นะครับ ลงไป มาดูแลรักษาท่าน ครับนี่เป็นศาลาหลังเก่า อยู่ในบริเวณวัดตีนภูเขา นะครับก็มีแหล่งน้ำ ได้มาเพิ่งพาอาศัยนะครับก็มีจระเข้ หรือแข่บักบอดฉายาว่าแข่บักบอด นะครับสมัยแต่ก่อนเป็นอย่างเอิ้นว่าแข่บักบอดนะครับเดี๋ยวที่เราสู่ฟัง โดยย่อแป๊บนึงครับเดี๋ยวจะพาไปดูซากศพไอ้เจ้าบอดนะครับ จะมีกุฏิน้ำ ครับอันนี้เป็นกุฏิน้ำที่ท่านมาอยู่เดี๋ยวจะเล่าเรียบประวัติไอ้บอดสู่ฟัง <laughs> นะครับ อันนี้เป็นฝายน้ำอยู่นี่นะครับมีฝายเพิ่นมา แขก็ขึ้นมานะครับ มาแล้วแขตัวนี้ มาอยู่นำเพิ่นตั้งแต่ ตัวซ้ำแขนเนี่ยเพิ่นว่า บ่หนีไปไส นะครับเพิ่นก็ เที่ยวเอาข้าวบาตรให้กินนะครับ เดี๋ยวจะพาดูไอ้เจ้าบอดว่า เป็นยังไง ถึงตั้งชื่อว่าฉายาไอ้เจ้าบอดนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูครับแป๊บนึง นี่นะครับนี่คือไอ้เจ้าบอดนะครับตัวใหญ่แล้ว แต่ตอนนี้คงเหลือแต่ซากศพ ไอ้เจ้าบอด ทำไมถึงเรียกว่าไอ้เจ้าบอดฉายาอยู่กับหลวงปู่ สมัยแต่ก่อนไอ้เจ้าบอดนี้เคยดูแลรักษาบริเวณนี้ ก็มีศรัทธาญาติโยม ก็คนที่มาทำผิดศีลผิดวินัย คนจะมาขโมยปลาอยู่ในสระน้ำนี่แหละครับ พอดีไอ้จระเข้ใหญ่ตัวนี้ พ่อหลวงปู่บอกว่าให้ดูแลทางน้ำเด้อ ท่านไอ้จระเข้ไอ้บอดเจ้านี้ก็ดูแลทางน้ำ ก็รักษาสัตว์น้ำเมตตาสัตว์น้ำ เขาก็ มาใส่เบ็ดหรือหว่านแหประมาณนั้นครับ ไอ้เจ้าบอดก็เลยไปงับเอาบอกว่าอย่ามาทำ เพราะว่าหลวงปู่ให้เมตตาอยู่ ด้วยกัน นะครับก็อย่ามาทำอย่ามาทำร้ายเขาประมาณนั้น บอกไม่ฟังไอ้เจ้าบอดก็เลยไปงับขาเอาครับงับแขนไว้อยู่ เพราะไอ้เจ้าบอดก็เลยเตียน ทำไมถึงเรียกว่าไอ้เจ้าบอด เขาเอาไม้ เขาเอาเหล็ก มันงับไม่ออก แต่ไม่กัดนะครับ แต่งับไว้ไม่ให้ คือลักษณะว่าเตียนนั่นแหละครับ เขาก็เลยโมโหก็เอาเหล็กมาแทงตา พอมาแทงตาแล้ว ตาก็เลยบอดไปข้างหนึ่ง ก็เลยตั้งชื่อว่าไอ้ฉายาไอ้เจ้าบอด ดูแลทางน้ำแทนหลวงปู่ ตอนหลวงปู่มานั่งบำเพ็ญภาวนา ทำกุฏิน้ำลงไปอยู่กลางน้ำ หลวงปู่ก็บอกไอ้เจ้าบอด ถ้าไม่ครบกำหนดที่กำหนดไว้ อย่าให้คนลงไปเด้อ ถ้าใครลงไปก็อย่าให้ลงนะครับ หลวงปู่ก็บอกไว้ ท่านก็อดข้าวอดน้ำอยู่ได้ประมาณ 42 วันหรืออะไรประมาณนี้นะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ไม่ฉันข้าวไม่กิน ฉันแต่น้ำ ถ้าคนจะลงไป ไอ้เจ้าบอดนี่ก็ไปสกัดไว้ไม่ให้แพเข้ามากุฏิน้ำนะครับ ไม่ให้เข้ามา ใครจะลงไปก็ไม่ได้ เพราะว่าหลวงปู่ยังไม่ครบสัจจะหลวงปู่ประมาณนั้นครับ นี่นะครับ ถือว่าเป็นคู่บารมีของท่าน ครับ ก็มาอาศัยข้าวก้นบาตรหลวงปู่ตั้งแต่น้อยๆ หลวงปู่เคยเล่าให้ฟังนะครับ พอหลวงปู่ไปนิพพานหรือว่ามรณะไปแล้ว อีกไม่นาน ไอ้จระเข้ ไอ้เจ้าบอดนี่ก็ไปด้วย ก็คงเหลือแต่ซากศพ ให้เราดูอยู่อย่างนี้แหละครับ อันนี้โดยย่อนะครับ จะเล่าให้ฟัง ตั้งแต่สมัยบ่าวเฒ่าเป็นเณร อายุ 19 ปี พ.ศ. 19 หลวงปู่เคยเล่าให้ฟัง ถ้าจะเล่าประวัติของหลวงปู่นี่ คงจะไม่จบนะครับ เวลามันน้อย เดี๋ยวจะพาไปเยี่ยมชมทำเลแป๊บหนึ่งครับ อยู่ที่ภูผาแดง วัดอุดมคงคาคีรีเขต อำเภอมัญจาคีรี จังหวัดขอนแก่นครับ เอาละครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวเฒ่าเว้าเรื่องประวัติไอ้แขกับหลวงปู่ผาง จิตตคุตโต สู่พี่น้องฟังไว้โดยย่อส่ำนี้กันครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ ขอบคุณทุกท่านที่คอมเมนต์ด้วยนะครับ ไปแล้วครับ